สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ วันนี้พี่แพรวอยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้นะคะมาส่งสองแฝดค่ะ แฝดซ้ายแฝดขวานะคะ อีกแฝดหนึ่งส่งที่จังหวัดอ่ายะลานะคะ อีกแฝดหนึ่งส่งที่จังหวัดชุมพรนะคะ นั้นเรามาดูความแตกต่างกันนะคะว่าไททันตอนเดียวโฟร์วิลเกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนสี่พัน มีแต่งอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลย ข้างหน้าเนาะทั้งสองฝั่งเหมือนกัน อันดับแรกนะคะในส่วนของยางเนาะ อันนี้จะแบบคุณลูกค้าลุยในในสวนเนาะ จะเป็นแบบยางดอกใหญ่มัดใหญ่นะคะอ่าส่วนฝั่งนี้ยะลาวิ่งในเมืองนะคะ จะเป็นดอกเล็กหน่อย เพิ่มความนิ่มให้กับตัวรถนะคะ เวลาขับขี่อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลายของพี่สิงโตดุดุหน่อยอยู่ในสวนนะคะ ป้องกันสัตว์ร้ายอ่ามีอะไรอีกไหมอ่าข้างบนนะคะ ข้างบนหลังคา คันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟให้ด้วยนะคะ ไฟตรงหลังคานะคะ เพื่อวิ่งในสวนใช้งานเนาะ จะได้มองเห็นชัดเจน ด้านหลัง roll bar เหล็กหลังคาเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็มาแตกต่างในส่วนของไฟด้านหลังด้วย ไฟสปอตไลท์ด้านหลังด้วยนะคะอ่าเท่มากเลยค่ะทั้งสองคัน พี่น้องกันค่ะ คนละแฝดแฝดคนละฝา ฝาหนึ่งอยู่ชุมพรฝาหนึ่งอยู่ยะลานะคะนี่งั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันหน่อยค่ะโอเค เรามาดูรอบคันกันเสร็จแล้วนะคะอ่าเท่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้พี่แพรวดูแลนะคะ สามารถทักพี่แพรวมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่แพรวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้พร้อมลิงก์ไลน์นะคะ ในช่องของพี่แพรวนะคะ ก็คือมิตซูสายใต้ค่ะ หรือเพจของพี่แพรวมิตซูป้ายแดงโพแรงใบพี่แพรวนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่แพรวก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีส่งแฝดอีกฝาหนึ่งที่ยะลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ